เมื่อ 25 ปีที่แล้วพี่ทำงานเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลเกี่ยวกับงานเรือสำราญส่งพนักงานไปทำงานเรือสำราญรอบโลกอะค่ะมันเหมือนกับว่า ทางบริษัทเรือเนี่ยขอคนงานมาเยอะ แต่เราไม่สามารถที่จะ support พนักงานให้เขาได้ก็เลยตัดสินใจวางมือเกี่ยวกับด้าน recruit มาทำ train พนักงานเพื่อไปลงงานเรือสำราญพอทำ training ไปได้ช่วงประมาณเกือบปีก็ไปทำ MOU กับทางมหาลัยเพื่อจะเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาค่ะนะคะก็คือทำ MOU เกือบ 10 มหาลัยอะค่ะก็มาเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้น ทุกอย่างก็ชะงักหมดนะคะงานด้านออฟฟิศก็คือต้องปิดตามที่รัฐบาลกำหนด พอออฟฟิศประกาศปิด ปุ๊บก็เดินทางกลับบ้านกับหลานในช่วงที่นั่งรถกลับมาก็คือคุยกันว่า อยู่เฉยๆไม่ได้เพราะเราทำงานมา 20 กว่าปีพี่ไม่เคยหยุดนานขนาดนี้ก็เลย คิดว่าเราจะทำอะไร เป็นอาชีพเสริมดีอะไรเงี้ยก็ลองคุยกันเพราะเราชอบกินถั่ว อะไรเงี้ยก็ลองทำเราลองทำอันนี้ดูไหม ถ้าถั่วพี่จะซื้อเนาะกับพริกส่วนหอมกระเทียมก็ซื้อเหมือนกัน ใบกะเพราใบมะกรูดก็คือจากบ้านป้าบ้านพี่เองบ้านพี่สาวก็คนอยู่ในกลุ่มนี่แหละค่ะแต่เขาก็จะชมว่ามันกรอบมากมันใหม่หอมใบมะกรูด หอมเจียวเพราะว่าเราทำสดๆอย่างสั่งออเดอร์มาวันนี้พี่ทำปุ๊บเสร็จพี่ส่งเลยรุ่งอีกวันหนึ่งเขาจะได้รับฉะนั้นของมันจะใหม่ มันก็จะมีเหมือนกับพอเราส่งให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บมีปลากรอบไหมปลากรอบสมุนไพรเราก็ทำปลากรอบเพราะว่ามันใช้ส่วนผสมอันเดียวกันแล้วก็จะมีปลาหมึกกรอบแก้วอะไรเงี้ยค่ะแคบหมูสมุนไพรบางทีกินแคบหมูอย่างเดียวมันก็เลี่ยนเนาะแล้วก็จะมีหนังปลาแซลมอนนะคะสมุนไพรที่ทำอยู่ ทำไปเรื่อยๆพอมันมีออเดอร์แล้วอะค่ะลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูว่ามันจะไปต่อยอดอะไรได้บ้างเพราะว่าเดือนที่2เดือนที่3โควิดก็ยังคงอยู่ก็คิดว่าคงจะต้องจับตรงนี้ทำไปก่อนเรื่อยๆเขาก็เลยว่าแนะนำว่าลองเอา คนในชุมชนเนี่ย สักประมาณ7คนแล้วตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนคือช่วยกันทำช่วยกันขายอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ไม่เยอะนะเดือนแรกน่าจะสักประมาณ 50,000 ได้นะแต่ยังไม่หัก ต้นทุนนะเพราะว่าเราใส่กันเต็มที่อ่ะฉะนั้นพอมาหักต้นทุนมาหักแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ย เรารับผิดชอบในด้านส่งมันก็หักแล้วก็จะไม่เหลือสักเท่าไหร่แล้วค่ะแต่ยอดมันดูสูงแต่พอมาหักเรื่องต้นทุนนะคะก็อยู่ได้อยู่พอซื้อกับข้าวพอเลี้ยงครอบครัว ผลกระทบโควิดเนี่ยมันเป็นไปทั่วโลกเนาะ อย่างลูกเรือเนี่ยเป็นจำนวนมากหรือว่าคนทั่วไปก็โดนผลกระทบเช่นกันพี่ก็จะให้กำลังใจเนาะว่าสู้ๆขอให้สู้ให้ทุกคนผ่านไปได้ดี